ผ้าไหมไข่กันไก่กันไก่ไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กันไก่กันไก่ไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กันไก่ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยสุดยอดอ่ะสุดยอดมีเหลือเหลือเหลือกี่ท่านหนึ่งสองสามสี่ โอ้สุดยอดมากเหลือสี่คน โอ้โห ตอนแรกอ่ะผมจะให้คนชนะเต้นแต่คนชนะเหลือแค่นี้เอาคนแพ้เต้นดีกว่า เอาแพ้เต้นดีกว่า อ้าว สามชาติอย่างบ้าคลั่งหนึ่งบทเพลงสามสิบตั้งแต่เป็นสาวเต็มใจอ้าวหาผู้ชายถูกใจไม่มี คืนวันที่หน้าพบฟันก็พบผู้ชายยอดดีอ้าว
พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งดู
พอ ของดีมีน้อยเอากลับที่ปรบมือตัวเอง สุดยอดสุดยอดครับตื่นกันหรือยังครับ เดี๋ยวเขาบอกยัง หมายความว่าไงยังไม่ตื่น หมายความว่าไงยังไม่ตื่น อ่ะ ตื่นแล้วเนาะ ใครนั่งเป็นคนสุดท้ายเราจะให้กลับมาเต้นอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเลย ปกติพวกนี้ผมจะใช้ได้กับอบรมพื้นที่แต่เพอร์เฟกต์ใช้ไม่ได้ ใครนั่งคนสุดท้ายผมจะให้ออกมาเต้นมันเดินเป็นแบบเดินเงี้ยมันเดินอย่างเงี้ย แต่ก็เลยช้าๆอยากเต้นดีอ่ะน่ารักมากดีงามอ่ะ ผมขอตัวแทนสีละ เอาเอาคนที่ไม่เคยออกมาเลยนะสีละหนึ่งคนครับเชิญข้างหน้า สีไหนช้าขอคืนห้าพัน ขอคืนห้าพัน สีไหนช้าขอคืนห้าพัน สีแดงมาแล้วสีฟ้ามาแล้วสีชมพูมาแล้ว ชมพูมาแล้วสีเขียวมาแล้วขาดสีอะไรครับสีเหลืองโอเคข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย เอาคนไม่เคยออกใช่ครับ ทั้งห้าคนแนะนำตัวครับสั้นๆชื่อเอาแบบติดแล้ว
ก็สวัสดีครับผมชื่อนายอภิพงศ์ศักดานะครับชื่อชื่อ ชื่อกายครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อวันเพ็ญนะคะชัยนาทค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหน่อยค่ะจากปากช่องโคราช
Good morning มิสเตอร์เอกสิทธิ์แบงคอกกรุงเทพมหานคร โอเคโอเคโอเค
สวัสดี นายชื่อณัฐมนต์โกษาค่ะ จากสุโขทัย
อ๋อโอเคครับเรามีคนไทยสี่คนฝรั่งหนึ่งคน ได้เลยได้เลย อ่าพนักงานธาราจันได้ยินเสียงนี้ขอพริกกับเกลือเลยครับ ผมจะมาปิ้งฝรั่ง อ่ะเดี๋ยวห้าคน เราจะแข่งขันกันครับผมจะมีอุปกรณ์ให้ทั้งหมดนะครับคนละน้ำมาคนมาชดตรงนี้ จริงๆผมเป็นน้ำที่ตักจากห้องน้ำมาเลย ไม่ใช่ห้องน้ำตกข้างหน้าอ่ะเดี๋ยวถือไว้ก่อนหนึ่งแก้วครับถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนห้ามแอบลืมดื่มอย่าไปดื่มไม่ใช่น้ำครับไม่ใช่น้ำดื่มครับ อ่าถือไว้ถือไว้ ไม่ต้องชนแก้วกันนะ อ่า โอเคครับคนละหนึ่งใบ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาแข่งให้ห้าคนนี้แข่งกันว่าใคร จะ มีใครคุยแข่งกับผม ผมได้ยินเสียงแว่วๆ อะไร อ๋อ ตัวอะไรอยู่ข้างบน อ่ะโอเคผมก็ผมก็ระแวงเห็นไหม ผมแรกตอนแรกอะสาบานได้ผมนึกว่าหูแว่ว เฮ้ยเราแย่แล้วเว้ยมีของอะไรอยู่ข้างๆคือ ไม่ไม่ใช่ผมไม่ได้แว่วใช่ไหมได้ยินทุกคนใช่ไหมโอเคแล้วไปไม่ว่ากันอ่ะเดี๋ยวห้าห้าคนแข่งนะ ใครจะเป็นใครจะอดทนได้มากที่สุดผมได้ทุกคนครับถือแก้วถือแก้วแม่นๆนะถือแก้วแม่นๆนะครับห้ามตกแต่งนะตกแต่งจ่ายเองนะ ผมไม่จ่าย ชูขึ้นมาข้างหน้าแขนตั้งฉากกับตัวเองครับ อ่า พร้อมแล้ว มือห้ามสั่นนะ พร้อมแล้วเราจะดูว่าใครที่ทนได้คนสุดท้ายจะเป็นคนชนะแล้วได้ตังค์ห้าพันกลับไป อ่า ยืนแขนตรงครับแขนตรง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 พร้อมแล้ว จับเวลาครับ ผมว่าสุดท้ายอ่ะเขายังทนได้แต่พวกเราอ่ะตายก่อน หมดแรงเชียร์กันอ้าวจับไปเชียร์ก็เชียร์ โอ้คุณสุดยอด ถ้าเริ่มสั่นถือว่าแพ้แล้วนะอ่าสั่นไม่ได้นะห้ามสั่นนะถ้าน้ำสั่นไม่ถือว่าแพ้นะ โอ้โอ้มาดีใช้ได้ครับ อย่าให้มือ สั่นนะสั่นแพ้เลยนะ อ่ะผมว่าอีกนานพวกเราไปกินข้าวเย็นก่อนไหมเดี๋ยวให้กลับมาดู ปล่อยเขาไปก่อนปล่อยเขาไปก่อน อ่ะต่อเชียร์ เออ สั่นห้ามสั่นนะครับถ้าสั่นนี่แพ้เลยนะ มือสั่นเสือแพ้แล้ว แขนตรงครับแขนยังตรงอยู่นะแขนห้ามงอ ห้ามเอามือไปแตะห้ามทำอะไรเลย แขนตรงนะครับถ้าใครงอเริ่มงอปั๊บหรือน้ำเริ่มสั่นปั๊บแพ้เลย อันนี้สั่นหรือยังสั่นหรือยัง สั่นแล้วนะอ้าวแพ้ไปหนึ่งคนไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรยืนไว้ก่อนยืนไว้ก่อนพี่ยืนไว้ก่อนครับขอโทษ เหลืออีกสี่ท่านครับ เป็นไงครับเมื่อยไหมเมื่อยไหม โอเค อันนี้เป็นไงครับเมื่อยไหม เมื่อยนะเมื่อยไหมครับ เหงื่อตกแล้วอ่ะ เมื่อยไหมจ๊ะ ไม่เหรอทนไปอีกครึ่งชั่วโมงแล้วจะจบเกมนี้ ไม่ไหวลงได้ไม่ไหวลงได้ มือห้ามสั่นห้ามสั่นปั๊บจบเลยนะ มือต้องตั้งฉากนะครับมือต้องตั้งฉากนะ โอ้โหพูดอยู่เลย ไม่ไหวลงไม่ไหวลงไม่ไหวลง ห้ามตกแตกนะครับ อ่าลงลงลงแผลไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรทีมงานเก็บเลยครับเหลือสามท่านครับเหลือสามท่าน เฮ้ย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 อย่าหาวดิ แขนตรงแขนตรงแขนตรงไม่ไหวลงไม่ไหวลงถ้ามือสั่นปั๊บคุณจบเลยนะ ไหวไหม ไม่ไหวไม่เป็นไรไม่ไหวไม่เป็นไร อะไรสั่นสั่นแล้วอ้าวแนวครับ เหลือสองเหลือสองสีเหลือสองสี อย่าสั่นนะกายอย่าสั่นนะสั่นแล้วสั่นแล้วใช่ไหม มัวแต่คุยมัวแต่คุย อย่าให้สั่นอย่าให้สั่น ถ้าสั่นแพ้นะ เราจะดูน้ำในแก้วนะครับถ้าสั่นแพ้เลย สั่นแล้วอ่า สั่นแล้วครับอ่าโอเคได้คนชนะแล้วครับ สั่นพร้อมกันใช่ไหมอ่าโอเคให้ชนะเท่ากันอ่ะ ถามขอขอไม่ ตัวหนึ่ง เป็นไงครับรู้สึกยังไงบ้าง เอาเอาคนคนไหนคนคนไหนลงมาคนแรก คนไหนแรก ฝรั่งฝรั่งอ่า อ่าต้องถามภาษาอังกฤษเหรอ อ่า รู้สึกยิ่งใหญ่ ที่อ่าอยู่แผล โอเค
เออเกมนี้ different มากเลย
Very different.
เออ
Yeah, okay.
Thank you very much.
เอาใหม่อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เป็นอ่ามันเมื่อกี้เราอารมณ์ไหนครับเมื่อยไหม ไม่พี่
อ๋อเมื่อยเมื่อยนิดหน่อยครับ
อ๋อเมื่อยเนาะโอเคอ่ะเบอร์ที่ลองมาเป็นไงจ๊ะเมื่อกี้รู้สึกยังไงตอนตอนที่มันมันสั่นเองใช่ไหม
ใช่
เออเบอร์ไม่สั่นแล้วเป็นไงมันเมื่อยไหม
เมื่อยค่ะ
เมื่อยเมื่อยมากไหม โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะ สามคนอ่ะสองอันนี้ก่อน มันสั่นเอง
ไม่สั่นเองหรอกลมแอร์ลง
อ๋อ โทษแอร์อีกต่างหากสุดยอดนี่แหละคน Perfect Life ถามจริงเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เราเมื่อยเองไหมหรือว่าเปล่าใช่ไหมใช่ไหมแอร์มันลงอ๋อ โอเคอ่ะสองสองคนสุดท้ายสองคนสุดท้ายเป็นไงครับ
ค่ะเมื่อยล้าแต่อดทนค่ะ
เพราะอะไรเพราะไอ้เสียงที่ตะโกนมาห้าพันห้าพันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมจริงๆเราจะโกนตั้งนานแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะครับอ่ะว่าไง ครับเป็นไงบ้าง
ทั้งวันยังไหวครับ
ทีมงานขอเปลี่ยนจากแก้วเป็นถังฮะ
ก็รู้สึกเมื่อยครับผมรู้สึกเมื่อยแต่ว่าเราก็เหมือนกับเป็นตัวแทนของกลุ่มแล้วก็เลยอยากทำให้มันชนะก็เลยอดทนให้มันได้ครับ
ถ้าเมื่อกี้นี้ผมเอาน้ำออกครึ่งแก้ว แล้วสมมติว่าตอนแรกมันเต็มแก้วเลยใช่ไหมแล้วถ้ามันมีครึ่งแก้วเราจะอยู่ได้นานกว่านี้ไหม แล้วถ้าไม่มีน้ำล่ะ นานกว่านี้เลยใช่ไหม อ่ะผมถามพวกเราว่าเราเห็นอะไรจากกิจกรรมอ่ะขอบคุณห้าคนครับขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เลี้ยงตามสีแล้วก็ไปแจกนะครับ เราเห็นอะไรจากกิจกรรมแบบนี้บ้าง เห็นอะไรนะฮะอ่ะอายกมือยกมือยกมือแลกเปลี่ยนกัน เห็นเรื่องการทำงานยังไงครับพี่ ถ้าตั้งใจจริงมันจะประสบความสำเร็จนะครับอ่าเห็นความอดทนมีอะไรอีกมีอะไรอีก ความมั่นใจมีอะไรอีกมีอะไรอีก ตั้งใจ หัวหน้าทีมต้องมี หัวหน้าทีมต้องช่วยลูกทีมใช่ไหมครับต้องอดทนมีอะไรอีกมีอะไรอีกเห็นอะไรบ้างเมื่อกี้นี้ยกมือ ใช่เป็นตัวแทนต้องอดทนใช่ไหมครับอ่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีก ครับพี่ใครเห็นได้อีก อะไรนะครับ มีแรงจูงใจเพราะคนเชียร์เราอยู่อ่าใช่เลยมีอะไรอีกมีอะไรอีก มีอะไรอีก จริงๆแล้วเมื่อกี้เนี่ยจริงๆมันจะบอกว่าเมื่อกี้เนี่ย มันมันเป็นสิ่งสมมุติเนาะ ถ้าผมสมมุติว่าน้ำที่อยู่ในแก้วมันไม่ใช่น้ำแต่มันคือชีวิตของเราที่ทุกๆวันเราเอา เราเอาอะไรบางอย่างมาแบกไว้ล่ะ เออ เห็นไหม เราชีวิตของเราประจำชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราเหมือนแบกน้ำแก้วเมื่อกี้เลยเห็นไหมครับ ถ้าเรา ไม่ที่ผมถามเมื่อกี้กลับไปไงครับถ้าไม่มีน้ำล่ะหรือถ้ามีน้ำแค่ครึ่งแก้วเราจะอยู่นานกว่าเดิมไหม เราจะอยู่นานกว่าเดิมไหมไม่เมื่อยไม่ล้าแต่หลายครั้งเราก็เอาความทุกเรื่องอะครับในชีวิตประจำวันที่เจอตั้งแต่เช้าอย่างค่ำเลยหยอดเข้าไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยจนน้ำมันเต็มแก้วแล้วเราก็แบกมันไว้ แบกมันไว้ด้วยไม่ใช่แบกธรรมดาถ้าแบกคืออย่างนี้มันก็นานกว่าเดิมถูกไหมแต่เราเอาตัวเองเข้าไปแบกด้วยเพราะอะไรเพราะเราก็ยื่นแขนตรงๆไง ใช่ไหมครับแล้วสุดท้ายเป็นไงใครล้า เราก็ล้าน้ำกับแก้วมันล้ากับเราไหม เปล่านะจริงๆตัวเองต่างหากที่เราล้าถูกไหมครับเพราะฉะนั้นน่ะผมก็จะบอกว่าทุก